สำหรับคนราศีกุมภ์นะคะอ่าอันนี้เราก็มีสรุปภาพรวมให้ ซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้กับคนราศีกุมภ์นะคะ เหนื่อยแน่นอนในเดือนตุลานะคะ นอกจากนี้เนี่ย คือถึงแม้พูดตรงกันตรงๆว่าว่ามันมีความเหนื่อย แต่จุดหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ ควรหาแผนสำรองกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นตัวงานตัวเงิน หรือว่ามันเป็นในเรื่องของสิ่งที่คุณจะต้องเอาชีวิตอยู่ต่อ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งคิดสั้นถ้ารู้สึกไม่ไหวนะคะ หาหมอจิต นักจิตแพทย์ซึมเศร้าอะไรต่างๆเนี่ย เมนทัลลิสต์ต่างๆ ปรึกษาได้เลยเต็มที่ อย่างน้อยทุกชีวิตมีค่านะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยแพรให้เป็นว่ามันจะเป็นในเรื่องของ สถานการณ์บางอย่างที่คุมไม่ได้ แพรให้เป็นว่าไม่ต้องไปโฟกัสมันหรอกค่ะ โฟกัสที่ตัวเองก่อน ตอนนี้เราโอเคดีหรือยัง สงบจิตใจหรืออะไรบางอย่างที่เราพร้อมที่จะแบบสู้กับหนทางไปต่อไหม เรื่องนี้สำคัญค่ะ อย่างน้อยเราจะไม่มานั่งโทษสิ่งรอบด้าน หรือทำให้มันหลอกตัวเองเนี่ย โกหกตัวเองต่อเนี่ย ซึ่งก็คงจะไม่ work นะคะ ก็ให้เป็นว่าทำอะไรเนี่ย ให้เป็นว่าใจเย็นๆมีแผนสำรองมาด้วย ต่อ ต่อมาในข้อที่สามนะคะ แพรให้เป็นว่าโชคลาภหรือเรื่องต่างเนี่ย เดือนนี้คนที่ความช่วยเหลือน้อยนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเลยแหละ เอาจริงๆ แต่มันจะสอนให้คุณรู้ว่าใครเนี่ยที่เขามาช่วยเหลือคุณในยามวิกฤต หรือเมื่อในวาระจริงๆเนี่ย ใครที่ยังพร้อมจะอยู่กับคุณนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องงานสามหัวข้อนะคะ ก็คือ หนึ่ง คนที่ยังมีงานประจำทำอยู่นะคะ ราชการ เอกชน รัฐวิสาหกิจค่ะ อ่า แล้วก็อย่างที่สองคือคนที่กำลังศึกษา เขาเรียกว่าไงอะ ฟรีแลนซ์ อ่ะ ฟรีแลนซ์ เอ่อ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว อ่า ค้าขาย entrepreneur ก็อยู่ในหมวดนี้นะคะ แล้วก็เป็นข้อที่สามเนี่ยคือคนตกงาน คนกำลังว่างงานนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันก่อน คนที่มีงานทำประจำทั่วไป หนึ่ง อาจจะมีการปรับเปลี่ยนระบบตัวหัวหน้าเจ้านายนะคะ บางบริษัทอาจจะมีในเรื่องของการโดนยุบแผนกการเปลี่ยนแปลงไปเลย ซึ่งก็ให้เป็นว่าถึงได้บอกว่าแผนสำรองสำคัญมากๆจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ในที่นี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัว หรือผู้ใหญ่ใจดี แต่อาจจะแค่สั้นๆนะ ไม่ได้อยู่ยาวนะคะ แพรเลยให้เป็นว่ามันเป็นช่วงโอกาสของเราอะไรที่เข้ามารีบคว้าไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะ อ่า แล้วก็แพรให้เป็นว่างานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศทางไกลดี ทนายความเอกสารสัญญาการตัดสินในเรื่องของการคัดกรองคนเข้ามาจะ เอช อาร์ จะ รีครูท ต่างๆอะไรแล้วแต่เลยนะคะ ได้หมด ช่วงปลายเดือนสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยระวังปัญหาลูกน้องทีมงานนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของวัคซีน หรืออะไรบางอย่างที่แพรมองว่าเฮ้ยคุณจะสามารถ แก้ไขมันได้ อาจจะมีการควบคุมจากแรงงานต่างชาติต่างด้าวอะไรเงี้ยได้นะคะ ก็ให้เป็นว่าดูเรื่องการประชาสัมพันธ์ที่พูดคุยกันแล้วเข้าถึงได้ง่ายด้วยว่าจะดีมากสำหรับคนที่ตกงานอยู่นะคะ ตรงนี้พี่อยากจะบอกว่าหนึ่งมีโอกาสได้งานไม่ตรงสาย คือเป็นได้ทั้งประเภทที่ว่าเฮ้ยตรงใจฉันอยากทำตั้งแต่เด็กว่ะเฮ้ยฉันชอบอะไรอย่างเงี้ยกับต่อมาอาจจะมีในกรณีที่เออทำไปก่อนนะให้มันได้เงินไม่ว่าจะด้วยยังไงนะคะ การที่ได้โชคลาภเนี่ยมันก็มีทั้งเขาเรียกว่ายังไงอ่ะอืมคนสัตว์สิ่งของนะคะ ยังไม่ได้จำเป็นจะต้องไปล้างเผ่าพันธุ์หรืออะไรมาขนาดนั้นด้วย ที่สำคัญนะคะ คนตกงานแพ้ให้เป็นว่า ผู้ใหญ่หรือโอกาสใครหลายคนเนี่ยเขาพูดคุยกันมาสักระยะแล้ว แล้วอาจจะแบบมีการอัปเดต มีการแชร์ลิงก์กันอะไรเงี้ย แพ้ก็เลยเป็นว่างานที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือ สังคมนะคะ ของการตกงานนะ การช่วยเหลือของสังคม แล้วก็การที่ได้รับจากพี่ๆน้องๆด้วยกันเองเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่นั่นเองสรุปง่ายๆว่ามีเกณฑ์การได้งานนะคะ แต่อาจจะจบมาไม่ตรงสาย หรือได้งานอะไรที่อยากทำในอดีตเด็กๆได้กลับมาทำอีกนะคะ อย่างที่สองผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือดี แต่จะได้แค่แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ได้นาน แล้วก็อย่างที่สามแพ้ให้เป็นว่า เพิ่มเติมละกัน ใครที่ดูไปบนไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เนี่ย ขอแล้วก็อย่าลืมแก้ได้ด้วยนะคะ เพราะจะถือว่าเป็นสัจจะหรือสิ่งที่เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันจะช่วยเสริมความมั่นใจกับตัวคุณดีกว่า ประมาณนี้เป็นว่าเกณฑ์การได้งานมีอยู่แล้วนะคะ สำหรับการเงินของคนราศีกุมภ์นะคะ แพรให้เป็นว่ายังพอไปต่อได้ แต่ระวังการซื้อของที่ไม่จำเป็น อาจจะเป็นเทียนหอม หรือของแต่งบ้านที่ฟุ่มเฟือยนะคะ รวมถึงเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ การที่จะมีใครร่วมลงทุนหรือชวนคุยอะไรในช่วงนี้เนี่ย แพรว่าใจเย็นก่อนจะดีกว่านะคะ เพราะเป็นไปได้ว่าเราต้องศึกษาดูใจดูอะไรกันไปอีกนานในเรื่องของการที่จะลงทุนหรือทำอะไรสักอย่างกับใครกับใครสักคนนะคะ แล้วก็ถึงแม้การเงินจะได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นจากคนใกล้ตัวนะคะ ก็ให้เป็นว่างดเรื่องการหยิบยืมสินเชื่อใดๆ และยิ่งถ้าใครตอนนี้กำลังมีคดีความมีขึ้นลงขึ้นศาลอะไรเนี่ย แพ้ให้เป็นว่ากว่าจะผ่านเนี่ยก็เล่นเอาเละหรือว่าเจ็บจุกสองคนอยู่เหมือนกันนะคะเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวมีมีไปเป็นหมู่คณะนะคะ มีไปเปลี่ยนที่นอนนะ อาจจะเป็นภาคใต้หรือไหนก็ได้ก็แล้วแต่คุณละกันแต่อย่างหนึ่งแพ้ให้เป็นว่าสิ่งที่ต้องระวังจริงๆ ลองหมดเงินกับการซ่อมแซมต่อเติมบ้านนะคะ อาจจะแบบจากน้ำท่วมอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาจากการที่เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เอ่อ ข้าวของพัง หรือว่าอย่างบางทีรถอะค่ะ ขับรถไปแล้วเออแบบมันลุยนะว่าทำให้พังง่ายได้เหมือนกัน ก็ให้เป็นว่าเดือนตุลาเนี้ยคนราศีพิจิกเงินจะหมดเยอะเหมือนกันไม่เท่ากับหาได้นั่นเองนะคะ สำหรับในส่วนของสุขภาพนะคะ สุขภาพของคนราศีกุมนะคะ หนึ่ง มันจะมีจุดที่แพรมีความรู้สึกว่าคุณเครียดสะสม หรือบางอย่างคุณก็คิดแทนคนอื่นจนเกินไป คิดว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จนทำให้อะความเครียดมันมาลงที่คุณเองนะคะ อย่างที่สอง พอในเรื่องของระบบกระเพาะลำไส้อาจจะมี ดังนั้นคุณอาจจะไปเผลอกินอะไรตามรีวิว ตามกระแสที่ว่าดีแต่อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิด ทำให้คุณจึงอาจจะมีความป่วยง่ายได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในข้อนี้ กลับต่อมานะคะ สุขภาพเนี่ยเกี่ยวกับระบบภายใน อาจจะมีทั้งศีรษะไมเกรนนะคะ แล้วก็เป็นช่วงหลัง ถ้าจะมีไปฝังเข็มไปอยู่แล้วก็ถือว่าดีค่ะอ่ะ และสำหรับในส่วนของสุขภาพเนี่ย มันก็ยังถือว่าพอผ่านไปได้แต่ว่าให้มีสติระวังอุบัติเหตุหรือความซุ่มซ่าม เพิ่มเติมเผื่อไว้ด้วยก็ดีค่ะ อ่า และนี่ก็เป็นเรื่องของความรักแล้วนะคะ ความรักของคนราศีกุมนะคะอ่ะใครที่โสดนะคะ ขอหัวใจสีเขียว ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ขอหัวใจสีแดงนะคะอ่ะสำหรับหัวใจสีแดงนะคะ คนที่แต่งงานแล้วมีแฟนมีครอบครัวแล้วนะคะ ก็ให้เป็นว่าเป็นช่วงที่อาจจะมันดูไม่ค่อย balance กันนิดนึงนะ สมมุติแฟนคุณพลังงานสูงเลย แต่ตัวคุณเนี่ยรู้สึกแบบช่วงนี้มัน drop จังต่างๆนานา มันก็ไม่พอดีละ หรือวันต่อแบบเดือนต่อมาเนี่ย คุณเป็นคนที่ active มาก โอเคดีมาก แต่แฟนคุณไม่เข้าใจอะไรเงี้ย ตอนนั้นเป็นอะไรเป็นว่าคนราศีกุมเนี่ยมีอะไรเปิดใจคุยกันตรงๆก่อนจะดีกว่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญหรอ อ่า มีเกณฑ์มีน้องมีบุตรได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ในนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงนะ จะไปฝากไข่ไปทำอะไรเผื่อไว้ก็ดีนั่นเอง เอ่อ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง สำหรับในส่วนของความรักความสัมพันธ์จริงๆของคนมีคู่เนี่ย แพรให้เป็นว่า มีอะไรเปิดใจคุยกันตรงๆ ช่วงนี้แฟนคุณนะคะ หรือคนรักจะทำตัวเป็นคนที่น่ารักเป็นพิเศษ ที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยมันมันโอเคนะคะ แล้วก็มันพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดและมิตรภาพกันได้จริงๆ อืม อ่ะ รวมถึงอีกนิดที่ต้องระวังเลยนะคะ คือการเงิน ดังนั้นถ้าใครมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมมันแย่จัง ทำไมมันไม่โอเคเลยล่ะ อะไรอย่างนี้ ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวทุกปัญหามีทางออกและคำตอบอยู่แล้วจ้ะ อ่ะ แล้วก็สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดมีคนคุยนะคะ หนึ่ง มีเกณฑ์พบจากการเดินทาง การแนะนำบอกต่อโดยผู้ใหญ่หรือเพศตรงข้ามนะคะ กับ สองนะคะ แพรให้เป็นว่า เอ่อ อะไรที่เข้ามาแล้วมันเริ่มมีพันธะภาระทางใจ คุยคุยไปแป๊บนึงเออแบบเริ่มมี สองหมื่น ให้ยืมไหม เริ่มมี สองแสน ให้เราใช้ก่อนไหม เราหวังว่าเขาจะมาหาผลประโยชน์กับคนโสดโดยตรงด้วยนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวอย่าง สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะแพรให้เป็นว่าเหมือนไม่น่าจะไปต่อแล้วนะแชทสนทนาอะไรหลายๆอย่างเริ่มเป็นไปแบบเดิมๆนะคะดังนั้นก็อาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ย โสดไปก่อนสักเดือนจะดีกว่าค่ะในนี้ถ้าโสดสนิทสนิทจะมีจะมีมาจริงๆนะหนึ่งมีโอกาสเจอกันจากฟิตเนสนะคะฟิตเนสได้หรือสถานที่ราชการสถานที่ที่ไปทำงานด้วยกันได้บ่อยๆนะคะอ่ะรวมถึงการจัดสรรเมนูโต๊ะอาหารเบนโจอะไรเงี้ยไม่เขาเขาไม่ได้เรียกไอ้นี่สิเขาเรียกเบนโตไม่ใช่เบนโจ <laughs> จะจะเข้ากล่องอะไรยังไงเผื่อเก็บไว้ฝึก skill อะไรเพิ่มเติมเนี่ยแพ้เป็นว่ามันมันเต็มที่ไปเลยนะสำหรับคนที่ยังโสดอยากอยากที่จะแบบศึกษาอ่ะคุณอาจจะไปเรียนเพิ่มเติมอย่างเช่นในเรื่องของการทำเขาเรียกว่าไงอ่ะ เรียนทำข้าวกล่องเพิ่มอ่ะหรือว่าไปทำเทรนเนอร์เพิ่มเรียน nutrition เพิ่มไม่แน่อาจจะได้เป็นการพบรักผ่านข้าวกล่องก็เป็นไปได้โสดสนิทมีโอกาสเจอคนอาต่างชาติได้นะคะในนี้ไม่ค่อยแนะนำการเป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะไม่แนะนำการเป็น ออนไลน์ละกันเพราะอาจทำให้มันจังหวะเวลาไม่พอดีรวมถึงการที่ทำให้มันมี การได้แพรแพรรู้สึกว่าเหมือนเดือนนี้การปฏิสัมพันธ์อะเจอหน้ากันโดยตรงดีกว่าค่ะคนโสดนะออนไลน์ไม่เหมาะมีโอกาสเจอกันจากเทรนเนอร์ฟิตเนส nutrition กิจกรรมเวิร์กช็อปหรือจะอาหารการกินได้หมดเลยนะคะจะอีเวนต์ร้านกาแฟคาเฟ่อะไรไปได้หมดเลยอ่ะก็เป็นว่าที่นี่ก็คือทั้งหมดของคนราศีกุมภ์นะคะในเดือนตุลาคมนี้นั่นเองค่ะ